สวัสดีค่ะมาพบมาพ้อกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมวันนี้แอดเดินทางมาดอนปูตานะคะ ก็ได้มาพ้อกับคุณพ่อปรีชานะคะ ในงวดวันที่ 16 กันยายนเพิ่นก็ให้เลข 8 มาหลัก 10 นะคะ และงวดวันที่ 1 ตุลาเพิ่นก็ให้ 3 นะคะท่านผู้ชมให้เลข 3 มานะคะ ส่วนงวดวันที่ 16 ตุลาคมแอดจะถามเพิ่นอีกนะคะ เพื่อเพิ่นจะให้ในมือนี้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปฟังไปนำกันค่ะว่าพ่อปรีชาเพิ่นได้เลขมาหลักใดนะคะ ในงวดวันที่ 16 ตุลาคมค่ะ
จ้า
แม่นเนี่ย
สวัสดีค่ะ
อยู่นี่ครับอยู่บ้านบุญท่านพัฒนานี่ไหมหม่องป้าย่างนี่ไหม
โอ้วัดบุญท่าน
หม่องนี่ออกจากนี่
โอ้บุญท่านสิไปอัน
ซุ้มเสาเนี่ย
ซุ้มเสาจ้าจ้า
เออ เฮียนผมทิศทางลาดยางน่ะ
ค่ะค่ะ
พ่อปรีชาบ่ยาวันน่ะ
นี่นะคะ คุณตา ที่ให้ 3แม่นบ่จ้า
เออ
ให้สามมาหลักสามแล้วว่ะ
งวดนี่
มารักสามมัน
งวดก่อนให้หลัก 8
สามอยู่หลักหน่วยพร้อมผมว่านี่ว่าออก83เลยเห็นบ่โอ้
อ๋อ
จ้า
จ้า
ออก93เลย
ค่ะ
ผมซื้อฮอดแต่83ผมว่ามันสิบ่มีเก้าผมมักเลขตัวเขาเนาะ
บอง
ค่ะ
ผมซื้อ83 63 43 53
จ้า
ก็ลงซื้อ81นำเพิ่นอยู่เพิ่นว่าอยู่ล่างเนาะเพิ่นฟันธงมันว่า
ค่ะ
จ้า
จ้า
81กับ41อยู่ล่างมันน่ะผมก็ซื้อนำเพิ่นอยู่เป็น5ตัวนะ
จ้า
วันนี้ก็เจอคุณตาที่ให้8 มาให้8งวดพูดงวดที่เฮา83น่ะ
ฮะ
คุณตาให้8 แล้วงวดวันนี้น่ะ
ครับ เออให้ 8 เออ
คุณตาให้มา 3
เราให้สาม
8อยู่หลัก10พร้อมงวดนี้ผมว่าเก้าอยู่หลักหน่วยมันเนาะบอกเพิ่นให้เก้าอยู่หลักหน่วยถ้าเจ้าอยากได้เงินเล่นใส่เก้ารอด6ผมเล่นใส่เนาะเก้าเนาะ7
จ้า
9 5 9 6 9 8 9 0 9เล่นใส่เก้าหมดเลยผมบ่เอาเก้าไปไล่ใบหน้าจักตัวเลย
จ้า
เอาเก้าอยู่หลักหน่วยเลยมันงวดนี้3อยู่หลักหน่วยคือกันมันงวดนี้แต่ว่าผิดพลาดแต้มเดียวผิดพลาดซื้อแต่83น่ะ93บ่เอา
จ้า
นี่เท่านั้นหนึ่งงวด
แต่ว่าตาก็ให้คนอื่นว่ามี3เนาะจ้าให้หลัก 3
ครับครับ ครับ
แต่ว่าคุณตานี่พันงวด
มันเข้าทุกงวดเลขวันพฤหัสเลขแม่นผมนี่วันขันออกวันพุธกับพฤหัสนี่ผมถือทุกงวดเลย
จ้า
ขันมันออกวันพุธพฤหัสมาหาผมรวดได้ทุกงวดบ่ได้แต่วันอังคารเพราะว่าวันแข็ง
แต่มีต่องวดไปจ้ะ
มีต่องวดมีหมดแล้วครับ
ท่าน
มีละ
ก็มี
เฮ็ดไป
เฮ็ดไป
พ่อ
เพราะ
ต่องวด
เฮ็ดไป
ว่าเขาเฮ็ดมาให้ตลอดปีเลย
จ้า
สูตรอุบล
เราเมื่อนี้ตาพ่อสิบอกได้บ่
มีเราจะ วันอาทิตย์ฮอดวันจันทร์พุ่นละ
จ้า
ฮะ
เมื่อนี้พ่อจะบอกได้บ่ว่ามี
เมื่อรุ่นพุ่นละครับท่านออกง่ายดอก
ต้องมื้อรุ่นนะอ๋อ
เมื่อรุ่นเพิ่นล่ำผมก็สิมาอยู่นี่ล่ะถ้าถาม
คุณตาว่ามื้อรุ่นนะคะ
พ่อเบิ่งไปพ่อเบิ่งไปมันสิออกตัววันที่ใดงวดน่ะ
ผมอีกแล้ว บ่ให้ท่านจักครับ
โอ้มันสิออกวันหยัง
บ้านฮู้
ขอโทษ
รอก่อนเนาะ
บ้านฮู้ เดี๋ยวเขาสิมาล่ำนี่ผมสิมาตลอดน่ะ
จ้า
เพราะว่าบ้านนี่ก็มีแต่หมู่พวกผมบ่นอนนะ
คัน
ซ้ำว่าอยู่บ้านเดียวกันเนาะ
อยู่บ้านนี่ ผมก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกำนัน
รอ
หมู่พวกอยู่บ้านนี่
การนี่แหละค่ะ
คือกันนั่นน่ะ
รอมื้อวันดวงบวงสรวงเนาะจ้ะ
เออ
การนี้ก็คือผู้โชคดีผู้หนึ่ง
ผู้ใหญ่ ละบุญท่าก็เป็นน้องชายล่ะ
ให้เลขติดนะ
วันนี้คุณต ตาได้หลายปานใดจ้ะวันนี้คุณตาได้บ่
ฮะ อะไรก็
วันนี้ได้นำเพิ่นบ่
ได้อยู่10,000กว่าบาท20,000
อ๋อ
แต่ว่ามาแบ่งกัน2คน
จ้าแต่ก็ดีแล้วเนาะเฮา
เพิ่นถือนำ5,000นะผมก็ได้
จ้า
15,000เพิ่นขอแบ่งนำนะก็เลยแบ่งให้เพิ่นเพราะว่ามันไทยเดียวกันนะเคยได้นำกัน
จ้า จ้าเฮา จ้าเฮาก็แบ่งๆกันเนาะ
เพิ่นให้เท่านั้นเพิ่นให้20ตัวเท่านั้น
จ้า
เกินนั้นเขาบ่ให้มันน่ะมีหม่องเดียวที่ให้
จ้า
หม่องเคยถือนำตู้เวิ้มบ้านน้องนกพุกกัน นำตู้เวิ้มถือแล้ว20,000 30,000ไปเด้
จ้า
แต่ว่าเราบ่ให้เราว่าเราขายได้96ตัวแล้ว งวดนี้59นี่เราบ่ให้บัดเนาะบ่ให้ดอกมันใกล้ถึง100แล้วซั่นละว่า
จ้า
ตอนนี้ข่อยอยากไปซื้อออกไสซั่นละว่าแล้วบ่ให้นั่นเลยบ่ได้ นั่นอัน3ตัวนี่ได้หลายโพด3ตัวน่ะฮะ บ่ ได้20,000 20,000เพิ่นขอแบ่งนำ5,000เพิ่น ก็ให้เพิ่น แม่นแบ่งปันกันนั่น
ที่มางวดหน้าเนี่ยเขาก็ได้คือเก่า
แบ่งเพิ่นทุกงวดนี่ล่ะ งวดก่อนอัน83ผมก็แบ่งเพิ่นคือกัน
จ้า
83ผมก็ได้เท่าไหร่ ผมซื้อลอตเตอรี่นำเนาะ
จ้า
83ผมก็ได้20,000คือกัน งวดออก83เพิ่นว่า8อยู่หลัก10เด้องวดนั้น
จ้าแม่นจ้า
ผมก็ว่าอยู่หลัก10เด้อผมมาซื้อใส่ รูดบัดเด้
จ้า
81 82 83 8มันก็ออกมากะ
จ้า
83ลด083เนาะ
จ้าจำได้อยู่เพราะว่า FC เพิ่นบอกว่าแต่ว่างวดวันที่23เพิ่นบ่พ้อแต่ว่าพ้อแต่เจ๊จินดาคนที่ขายลอตเตอรี่เพิ่นได้ว่าคุณตาให้มาแล้ว3แต่ว่าบ่เห็นคุณตา
ครับครับ ครับครับ
เพิ่น FC ก็บอกว่าฟังคุณถามคุณตาให้แน่นะคะ
วันนี้ก็สิได้อีกวันเพราะแต่ว่ามันบ่ออกวันอังคาร
จ้ะ
คันที่
งวดต่อไปวันศุกร์บ่จ้าตา
ฮะ วันศุกร์ผมก็ถืออยู่วันศุกร์ วันศุกร์ก็ถืออยู่ถ้าวันพุธกับวันพฤหัสนี่โอเคเลย
คำพูดประหารนี่ชัวร์เลยแม่นบ่
ชัวร์เลยวันเถอะบอกแม่นขาดเลย งวดก่อนเนี่ย ผมซื้อบ่กลับจักตัว258รถ
จ้า
ซื้อ58อีรถ บ่ทันมีทุนเนาะ
จ้า
คอยเล่มเอาคอยเล่มเอานั่นแหละเริ่มถึกปีนี้ผมสิเริ่มถึกตั้งแต่94ผมมาทำบุญ
จ้า
วัดพระให้นะเดือน3นั่นล่ะท่านซื้อลอตเตอรี่อยู่หันพร้อม ซื้อลอตเตอรี่อยู่หันพร้อมไปซื้อลอตเตอรี่อย่างที่494แล้วก็449อย่างละ2ใบนะ
จ้า
เริ่มถึกอยู่หันละตลอดปีเลยตั้งแต่หันมาถึกตลอดเลย แม้แต่ออมสินผมถึก3ตัวเนาะงวดออก349นะ
จ้า
นั่นล่ะ
ถูกทั้งออมสินเตี้ย
ถึกออมสินมันเขาบ่ออกเรียกง่ายเมื่อ
จ้า
ช่วงนั้นมันเหรอ
แม่นอ๋อช่วงที่เพิ่นปิดอัน
ช่วงมันปิดน่ะ
เพิ่นปิดโควิดเนาะ
บ้านโทรไปบอกกันเท่าดองอยู่มัน101ถึกน้ำอีกถึก 3ตัวเท่าดองแต่ว่าข่อยบ่ถึก3ตัวข่อยถึกแต่49นะ
จ้า จ้า
เท่าดองบอกเพิ่น349เด้อ มันออก349อีหลีบัดน่ะ
เพิ่นก็ได้3ตัว
ได้3ตัว
คุณตาได้2ตัว
ได้2ตัว
จ้า
บ้านนี้อยากได้เหรียญนั่นนะ จะได้เหรียญปู่ชีปะขาว
เหรียญปู่ชีปะขาวอยู่
อยู่ไส นี่น้ำไผบัด ผม
หน้านั่นจ้ะ
ฮะ
ย่างไปหาเล่าน่ะเล่า
ไปเข้าฝันในนิมิตฝันเป็นรูปร่างลักษณะนี้
แม่น จ้าเพิ่นให้บอกจั่งซั้นล่ะเพิ่นก็เลยมาสร้างเนี่ย
รอบที่เริ่มแรก
5-6 ปีที่ผ่านมา
5-6 ปีที่ผ่านมา
พ.ศ. 59
พ.ศ. 59
5
เออนั่นเด้นั่นเด้พศอยู่
ปู่มันไปเข้าฝันแม่นบ่จ้า
นี่ล่ะที่สร้างไว้น่ะ เพิ่นไปเข้าฝันว่าอั่นให
ผู้เพิ่นมาสร้าง
้สร้างรูปให้เพิ่นแหน่บัดในฝันมันก็สิให้เอารูปให้เบิ่งเลย
จ้าก็เลยได้สร้างมาเป็นแบบนี้แม่นบ่จ้า
ถ้าบ้านหนองผือเนี่ยเขาเจ้ามาเฮ็ดจ้ะ
นี่ก็คือประวัติ
ประวัติของเพิ่น
ของ เพิ่นเนาะ
ปู่ทองมา
ปู่ทองมานี่แต่พ่อแต่แม่แต่หมู่เราน้อยๆพู้นน่ะ
จ้าจ้า
พอตกไร่ยามไร่ยามนาพ่อแม่เราพาเลี้ยงเพิ่นแม่นบ่เราให้เขาเจอ
ไปแวะมาไปแวะมาเพิ่นถ่าอยู่เนี่ย
ผู้ใดสิไปนอกไปนาหาเงินอิหยัง
ถ่ากันอยู่ ไปเพิ่นหาเพียงเสียงเพิ่นให้ไปเอาเนี่ย
ก็เพิ่นช่วย บ้านอื่นก็ช่วย
จ้า
เพิ่นให้ไปเอา
ว่าแต่
จั่ง
วัดบ่มี
มาบอกมา
จั่งสิ
ไผไป
กล่าว
มาจั่งซี้
อยู่เนี่ยมีไผไปหาปู่
ก็ช่วยคือเก่า
จ้า
เพิ่นบ่ได้เรียกว่าลูกหลานกูบ่แม่นลูกหลานกูเพิ่นก็
ไปเอามาไผมีมาเปิดเพิ่นสิมีถูกเพิ่นสิ
บ่ได้เรียก
ว่าแต่เรามาดีมาถูก
มาฟ้อน เนี่ย
เออหมู่ข่อยก็ฟ้อน
มานี่เพิ่
จ้า
ไปของแต่
นเนาะ
นั่นล่ะ
แล้วของแต่เขาเจ้าแก่กับคุณเมียบางใดอะเนาะ
แต่ว่าก็ดีใจนำเพิ่นว่าเพิ่นถูกเพิ่นก็มาช่วยเราสร้างแม่นบ่
จ้าจ้า
ของไผละแกเมียไปไว้ไส
ดีใจนำเพิ่นเดะ
ของเขาเจ้ามาจากระยอง
เพิ่นบ่อึดเงินเนาะ
ค่ะ
ผู้ใดทุนหลายเพิ่นก็ได้หลายเรา
เขามาดีดพิณอยู่นี่หมู่ข่อยก็ฟ้อนไปรอบนึงแล้ว
แม่น
ทุนน้อยเราก็ได้น้อยแต่ว่าก็
แม่หอมหวน
ฟ้อนจนมาฮอด
มาสร้างจั่งซี้
แม่นกน้อยเพิ่นอยู่นำนกน้อยแม่นบ่
กินข้าวบ่ายโมง
จ้า
เออข่อยรู้จักอยู่แม่ง้อเขา
เพิ่นถูกหลายเที่ยวก่อนเพิ่นถึงได้ล้านหนึ่งเพิ่นก็เอามาลำสองเที่ยแม่นบ่
จ้า
แม่นี่ชักเอาเสียงแม่ละบอก
เมียนแหล้ว
เขาเจ้าคืออยากฟ้อนกันอีกซะดอก
อยากฟ้อนเฮ็ดจั่งใดล่ะ
แม่แปลงมาฟ้อนจากฟ้อนน้ำ
ไปเอาอยู่วัด
อยากฟ้อนให้ปู่
เอาอยู่วัด
ก็เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิได้เบิ่ง
ข้างในน่ะแล้วนั่ง
แม่
ฟ้อนแล้วมื้อเช้านี่จ้าเป็นหยังคือฟ้อน
จ้า
ปู่บอกว่าฟ้อนแหน่ก่อนสิไปกองสลากนะมักหลาย
จ้า
ให้ฟ้อนก็เลยฟ้อนฮอดบ่ายหนึ่ง
ค่ะ
ก็เลยเซา
มื้อเช้านี่แม่นบ่จ้า
จ้าบัดนี้แม่อั่นปู่ต้นโพธิ์ทองนั่นก็มาเพิ่นชื่อว่าปู่สังเพิ่นน่ะเฮ็ดเพิ่นมายามกันเพิ่นว่าเพิ่นเป็นหมู่เดียวกันเพิ่นว่าเดี๋ยวนี้ปู่บ่อยู่ดอกปู่ไปกองสลากแล้วว่าซั้นแต่ว่าเลาน่ะชนะอยู่ว่าซั้น
ปู่ร่างทรงต้นโพธิ์ทองที่มาลำอยู่นี่แม่นบ่จ้ามื้อเช้า
เพิ่นมาเพิ่นเพราะว่ามีเพิ่นสั่งให้มามาฮอดนี่แล้วเพิ่นเลยไปคำชะโนดว่าหมู่บอกไปพู้นอีกเพิ่นก็มาบอกว่าปู่น่ะสู้เขาชนะอยู่ว่าซั้น
โอ้ยขนลุกขนลุกซอยลูกซอยหลานแน่นอน
ลูกหลานบ้านใดมันก็ช่วยหมดนั่นล่ะจ้าแต่ว่าเราซื่อกับเพิ่น
จ้า มาแต่อั่น
บ้านนี้นี่คันบ่อีหลีเพิ่นสิบ่บอกเลขบ้านอื่นสิเอาบ้านนี้เลย
ขอนแก่นเนาะ
ค่ะท่านผู้ชมคุณแม่ที่อยู่บ้านหนองบัวบานเพิ่นก็เล่าประวัตินะคะว่าก่อนที่จะได้มาสร้างรูปปั้นให้ปู่นี่นะคะ ปู่เพิ่นกลับไปเข้าฝันนะคะ เข้าฝันของคนที่มาสร้างว่าให้สร้างมาเป็นรูปแบบนี้นะคะ และสำหรับตัวเลขของ พ่อปรีชานะคะ ที่ในงวดก่อนๆที่ผ่านมาเพิ่นให้8มาหลักสิบ และงวดวันที่1ตุลาเพิ่นให้3นะคะให้เลข3มานะคะ สำหรับงวดวันที่16ตุลาเพิ่นก็บอกว่ารอวันบวงสรวงนะคะเพิ่นก็จะมาเพิ่นจังจะให้ นะคะว่า เลข จะมาตัวใดนะคะ เพิ่นก็จะกลั่นกรองให้ มันแน่ใจชัดๆนะคะจะ บอก จังจะบอกนะคะแอดก็จะได้นำมาเสนอท่านผู้ชมนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ